Over the edge, feel like I'm floating through the air.
I'm walking alone, the streets are empty. The only thing I can see is my own silhouette. I'm getting stronger, step by step. The clock is ticking, but there's no time for regrets. I've been flying from town to town, from London to Taiwan. I've been all around the globe trying to protect your
สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆนักตกปลาทุกท่านนะครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องสไตล์เก้านะครับ ก็ พามาตีปลาช่อนนะครับ ก็ สภาพหมายไม่รู้ว่า จะรกหรือจะตันแค่ไหนนะ ไม่ได้มานานแล้วนะครับเนี่ยครับเดี๋ยวให้ดู ภาพหมายอยู่ด้านหน้านี่ครับ มองแทบจะไม่รู้นะครับว่าเป็นหมายปลาช่อน มันรกเหลือเกิน แต่สังเกตดีๆนะ มันจะมีช่องที่เป็น แหนอยู่ด้านล่างที่พอตีได้นะครับ ก็ ไม่รอช้าครับเพื่อนๆ เดี๋ยวผมจะหาช่อง เดินลงไปแล้วก็ ตีกันเลยครับ สำรวจเลย ก็ตามลุ้นตามเชียร์ไปพร้อมๆกันนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด กระดิ่งกดซับเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ไปลุยกันเลย ก็ผ่านมา สองหมายแล้วนะครับยังไม่ได้ตัวเลยนะครับ ก็เข้าสู่หมายที่สามนะครับ ตามลุ้นไปพร้อมๆกันนะครับว่า จะมี ผลงานไปฝากเพื่อนๆหรือเปล่านะครับ นี่เป็นหมายที่ สามนะครับเนี่ยหมายสภาพหมาย อยู่ด้านหน้านี่ครับ หมายสวยครับสวยทุกหมายแล้วครับ แต่ว่าจะมี ปลาหรือเปล่าแค่นั้นเอง <laughs> ตามลุ้นกันครับว่า หมายนี้จะ ผมจะได้ตัวหรือเปล่านะครับ กดไลค์กันหรือยังครับดูกันถึงตรงนี้ก็ กดไลค์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ เบ็ดธงเยอะจริงๆครับเพื่อนๆ ผมเจอมายี่สิบสามสิบหลังนะครับหมายเดียวโอ้โห แม่งกะดักเอาเป็นเอาตายกันเลยครับ ไม่มีที่ตั้งกล้องด้วย อ่ะตั้งแม่งตรงนี้แหละ กันนะ ดูฝั่งนี้ครับ โอ้โห โอ้โหเรียบร้อยครับหลังเดียวครับโอ้โห โอ้โห โหดจริงๆครับ โอ้โห โหดจัด โอ้โห โอ้โหเรียบร้อยครับหลังเดียวครับโอ้โห โอ้โห โหดจริงๆครับ โอ้โห โหดจัด ครับโอ้โห โอ้ โห โอ้โห ไซส์ใหญ่ไซส์ใหญ่ เพื่อนๆครับ นี่ครับโอ้โห เพื่อนๆมันซัดอะไรเข้าไปนะครับ นี่เป็นอึ่ง อึ่งอ่างอึ่งอ่าง วี เอ็น นะครับของพี่กุ๊ก เรือใบนะครับโอ้โห ดูปลาช่อนครับเพื่อนๆโอ้ย ไซเบ้งเลย ไซเบ้งเลยโอ้ย สุดจัดครับ อึ่งอ่าง วี เอ็น ของพี่กุ๊กนะครับแล้วก็งัดโดยนี่ครับ คันนะครับ ซี อี โอ Holiday นะครับของปากน้ำฟิชชิ่งนะครับแล้วก็สาย พี อี ซี Monster พี อี สอง นะครับโอ้โหสับงัดกระจายนะครับอย่างที่เพื่อนๆเห็นนะครับ ไม้เดียวจอดครับโอ้โห วัดเดียว ปึ้งเดียวโชะเรียบร้อยครับโอ้โหฝังคอ คอหอยอย่างนี้เข้าไปนะครับ ไม่พลาดนะครับเพื่อนๆโอ้โห สุดจัดครับเพื่อนๆ โอ้ ขอรูปสวยๆรูปนึง นี่ครับ สุดจัดนะครับ ซี อี โอ Holiday นะครับ กับปลาช่อนไซส์นี้นะครับไม่ต้องพูดถึงไม่ต้องสืบนะครับ ซี อี โอ Holiday โอเคครับ เดี๋ยวติดตามแต้มต่อนะครับเพื่อนๆสุดยอดครับ กิกเกอร์ by พี่กุ๊กนะครับ เหยื่อใต้น้ำของค่ายพี่กุ๊กครับ เรียบร้อยครับเพื่อนๆเรียบร้อยครับ เรียบร้อยครับเพื่อนๆเรียบร้อยครับ กิกเกอร์ครับทำงานแล้วโอ้ไซส์ใหญ่ไซส์ใหญ่ โอ้ย กิกเกอร์ครับโอ้ย เดี๋ยวให้ดูนะว่า yes ไซส์ใหญ่ สำเร็จนะครับ เดี๋ยวให้ดูนะครับว่ามันกินอะไรเข้าไปนะเพื่อนๆว้าว ปากนะ อืม นี่ครับ คันนะครับ ซี อี โอ Holiday นะครับงัดอย่างเดียวครับสับ โหช่อนไซส์นี่ครับโลกว่าแน่นอนครับ แล้วมันกัดอะไรเข้าไปนะครับนี่ครับ หายเหนื่อยแล้วครับเจอแบบนี้ โอเค เหยื่อที่ ใช้นะครับเป็น กิกเกอร์นะครับกิกเกอร์ของพี่กุ๊กนะครับนี่ครับ เป็นเหยื่อใต้น้ำนะครับเป็นหัว jig กิกเกอร์นะครับของค่ายพี่กุ๊ก แล้วก็ผมใช้เป็น ปลายางของไจโรสตาร์นะครับ ของค่ายมาตานะครับ มาตาหรือมาเชียร์นี่แหละครับ อ่าไซส์สอง สองจุดห้านิ้วนะครับเกี่ยวเข้าไปแล้วก็ กอเรียบๆมาใต้น้ำนะครับ โอ้โหปลาช่อนหลงกลจนได้ครับ ฝากไว้ด้วยนะครับหัว หัว jig กิกเกอร์ของค่ายพี่กุ๊กนะครับได้ผลดีนะครับกับ ใต้น้ำนะครับปลาช่อนก็ หลงกลเราจนได้ครับ โอเคนะครับสองแต้มสวยๆแล้วนะครับนี่แต้มที่สองโหไซส์เบ้งๆทั้งนั้นเลย แล้วก็ขาดไม่ได้นะครับ สาย พี อี C Monster พี อี สองนะครับสับงัดกระจายครับคัน C Monster เอ้ยคัน ซี อี โอ Holiday นะครับของค่ายปากน้ำฟิชชิ่งนะครับของร้านปากน้ำเวทสิบยี่สิบนะครับโอเค หัวจิกกิกเกอร์
I am the one, the way your son don't need a gun to get respect up on the street.
โอเคนะครับเพื่อนๆสำหรับทริปนี้ก็ จะกลับแล้วครับ สิบ โมงจะสิบเอ็ดโมงแล้วครับสายแล้วก็สองแต้มสวยๆนะครับก็เดี๋ยว ให้ดูปลาครับ นี่โอ้ย สองแต้มสวยๆนะครับ โอเค ฝากไว้ด้วยนะครับ คัน ซี อี โอ Holiday นะครับเพื่อนๆแล้วก็ สาย พี อี C Monster แล้วก็ หัวจิกกิกเกอร์แล้วก็ กบยางนะครับของค่าย พี่กุ๊กนะครับ นี่เป็น เหยื่อตัวใหม่ของค่ายพี่กุ๊กนะครับ หัวจิกกิกเกอร์กับงานใต้น้ำนะครับได้ผลดีนะเพื่อนๆลองเอาไปประยุกต์ใช้กันดูนะครับเกี่ยวกับปลายางทั่วไปครับ หายเหนื่อยแล้วครับก็ออกหมายแล้วได้ช่อนไซส์ใหญ่ๆสวยๆไปให้เพื่อนๆได้รับชมนี้ ถือว่าคุ้ม ค่า สุดๆนะครับกับ การที่สละเวลาแล้วก็ได้ออกหมายมาหาผลงานให้เพื่อนๆได้รับชมกันนะครับก็ ขอบคุณมากๆครับที่ติดตามรับชมช่องสไตล์เก้าแล้วก็ เจอกันใหม่ทริปหน้านะครับ ก็ว่าผมจะพาไป อ่าตกปลาอะไรแล้วก็หมายสภาพหมายเป็นแบบไหนแล้วก็ฝากเพื่อนๆด้วยนะครับก็คอมเมนต์กันเข้ามาได้นะครับว่าอยากจะให้ผมตกปลาแบบไหนอ่าหมายแบบไหนอะไรยังไงก็คอมเมนต์กันเข้ามาได้เลยนะครับ แล้วก็จะทำตามใจ เอฟ ซี นะครับ แล้วก็ เจอกันใหม่ทริปหน้านะครับเย้สองแต้มสวยๆครับ โอเค ขอบคุณครับ